านยาเสพติดมีระยะทางกว่า 800 กิโลเมตรค่ะ เพื่อสร้างการรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายในสังคมร่วมกันแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ติดตามจากการรายงานของคุณขวัญเรือน เอมโอษฐค่ะ
กรุงเทพมหานครคือจุดหมายของขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ชื่อว่าเดินเท้าเขาหลวงสู่เมืองหลวงรวมพลังชุมชนขจัดสิ้นยาเสพติดซึ่งออกเดินทางเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นของการเดินเท้าระยะทางกว่า 800 กิโลเมตรเกิดขึ้นจากนายเฉลิมกาญจนพิทักษ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งใช้ชีวิตข้าราชการกว่า 15 ปีต่อสู้กับปัญหายาเสพติด จนถูกตั้งค่าหัวจากขบวนการค้ายาเสพติดเรือนจำนครศรีธรรมราช แต่สิ่งที่ทำให้เขายุติบทบาทการต่อสู้ชั่วคราวกลับเป็นความท้อใจจากการเคยถูกปฏิเสธจากภาครัฐเมื่อร้องขอความช่วยเหลือในการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่
ปัญหายาเสพติดที่ยังขยายวงกว้างในชุมชนและลุกลามมายังคนใกล้ตัวมากขึ้นนั้น เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้ใหญ่เฉลิมตัดสินใจกลับมาต่อสู้กับปัญหายาเสพติดในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ และครั้งนี้ก็ทำให้เขาต้องปรับเปลี่ยนวิธีการในการต่อสู้ที่ต่างไปจากเดิม
หลายปีก่อนผู้ใหญ่เฉลิมใช้หลายวิธีแก้ปัญหานี้ทั้งตรวจปัสสาวะคนในชุมชนทุกเดือนคัดกรองผู้เสพนำเข้ากระบวนการบำบัด และขึ้นป้ายแดงให้คนในชุมชนกดดันผู้ค้าแต่ก็ควบคุมปัญหาไม่ได้ การเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบยังพบว่าตำบลทอนหงส์ที่มีกว่า 3,000 ครัวเรือนมีผู้เสพถึง 500 คนมีทั้งเด็กวัยรุ่นคนท้องคนสูงอายุส่วนใหญ่ยังเป็นครอบครัวเดียวกันแต่สิ่งที่น่าตกใจคือล่าสุดพบว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนขยายโอกาสชั้นมัธยมในพื้นที่จำนวน 32 คนติดยาเสพติดถึง 22 คน กิจกรรมเดินเท้าจากเขาหลวงสู่เมืองหลวงจึงเกิดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้คนในสังคมได้รับรู้ความรุนแรงของปัญหาและร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจัง
เมื่อก่อนผมทำหมู่บ้านเดียวแล้วก็ขยายไปทั้งตำบลแต่พอตำบลเดียวมันก็แทบจะไม่มีผล เพราะว่ามันทะลักออกมาจากตำบลที่อยู่ติดกันหรือว่าอำเภอที่อยู่ติดกัน แต่คิดว่าน่าจะ ปลุกให้เป็นพลังขึ้นมาทั้งแผ่นดิน พลังชุมชนจะได้เหมือนกันจะได้ช่วยกันจะได้มองเห็นภัยของยาเสพติดพร้อมๆกัน
ขบวนเดินเท้าเขาหลวงสู่เมืองหลวงยังประกอบด้วยคนหลายกลุ่มที่ศรัทธาในความทุ่มเทของผู้ใหญ่เฉลิมบางคนมีอายุถึง 75 ปีทุกคนต่างตั้งใจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมได้เห็นความสำคัญของปัญหานี้
คนกับลูกหลานไม่ติดสักคนหนึ่งแต่คือว่าอยากให้ช่วยเหลือสังคมในตรงนี้ครับอยากให้หมู่บ้านถูกหมู่บ้านแล้วนะคือว่าอย่ามันมียาเสพติด
ค่ะแล้วเวลาเรามองลูกหลานเราติดยาเสพติดนี่เรารู้สึกยังไง
คือว่าความรู้สึกของพ่อแม่ลูกหลานทุกคนก็เขาเสียใจครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ตีทำปรือ แต่ว่ายัดแต่นายก็ยัดไม่ได้ถ้าว่าชาวบ้านชุมชนไม่ช่วยคือว่ายัดไม่ได้ครับ
ตลอดทางที่ขบวนเดินเท้าเขาหลวงสู่เมืองหลวงเดินผ่าน พวกเขายังได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่อสู้กับปัญหายาเสพติดกับชุมชนต่างๆ เพื่อรวบรวมข้อมูลนำเสนอนายกรัฐมนตรีในวันที่เดินทางไปถึงทำเนียบรัฐบาล ซึ่งคาดว่าจะเดินทางไปถึงในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ ขวัญเรือน เอมโอษฐ ไทย PBS รายงาน
สำหรับรายงานขบวนเดินเท้าเขาหลวงสู่เมืองหลวงขจัดสิ้นยาเสพติดพรุ่งนี้จะนำเสนอเป็นตอนที่2นะคะโดยจะเป็นเรื่องราวของคนที่เคยตกเป็นทาสของยาเสพติดแต่สามารถพลิกฟื้นชีวิตให้กลับมาร่วมต่อต้านยาเสพติดได้อย่างเข้มแข็งค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะคะที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องเกษตรกรในหลายๆจังหวัดนะคะมีการจัดการปัญหาด้วยการขุดสระ